มันถูกระบบการศึกษาของสังคมไทย พยายามทำให้เป็นไทย โดยตัดทิ้งไอ้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับที่มาจากมลายูมุสลิมนี้ออกไปซะ ทำให้ไม่เข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วลิเกแต่เดิมมันใช้รำมนาแบบลำตัดแบบแขกมลายูนั่นแหละ ส่วนที่เราเห็นปัจจุบันเป็นพัฒนาการรุ่นหลัง อธิบายเพิ่มเติมด้วยว่า กำเนิดของลิเกเนี่ย มันมาเพราะว่าคนในกรุงเทพสมัยนั้นน่ะ คือคนชั้นต่ำนะครับพวกแม่ค้าในตลาด มันดูละครกรมศิลป์ไม่รู้เรื่อง มันดูละครในไม่รู้เรื่องคือละครคำว่าละครในคือละครในราชสำนักกรุงเทพพวกละครเรื่องอีเหนาละครรามเกียรติ์ละครอะไรต่อมีอะไรที่ของเจ้านายเขาดูกันอ่ะชาวบ้านดูไม่รู้เรื่อง มันยืดยาดเยินเยอะน่ารำคาญน่าเบื่อ ก็เลยเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าลิเกนี่ขึ้นมาลิเกเกิดมาก็เพื่อ ขบถน่ะกูขี้เกียจดูละครกูดูไม่เป็น ไอ้กูดูฟรีๆกูก็ไม่เอาดูไม่รู้เรื่อง ก็เลยเกิดการแสดงสิ่งใหม่ที่เรียกว่าลิเกโดยดึงลิเกของทางปัตตานีไปผสมผสานกับละครชาวบ้านที่มีมาแต่เดิม แล้วก็กลายเป็นสิ่งใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของคนดูในสมัยนั้น ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังต้องการอยู่นะครับเพราะยังขายได้อยู่ลิเกเต็มไปหมด เราจะพบว่าการแต่งตัวของลิเกจริงๆแล้วคือไม่มีรูปแบบตายตัว และมันจะใกล้เคียงไปทางลักษณะมุสลิมลายต่างๆของลิเกเนี่ยใกล้เคียงมุสลิมเนี่ยมาก แต่แน่นอนเนื่องจากมันไม่มีข้อตายตัวเพราะมันเกิดมาจากการขบถแหกคอกนอกครู เพราะฉะนั้นมึงจะแต่งอะไรก็ได้ตามใจ ลิเกสมัยแรกจึงใส่ถุงเท้า เพราะว่าเพิ่งรับอิทธิพลฝรั่งมาถุงเท้าเพิ่งมีขึ้นมาในประเทศไทยลิเกเลยต้องใส่ถุงเท้าถุงเท้าขาวห้ามใส่ถุงเท้าสีอื่นเพราะอะไรเพราะตัวเล่นลิเกมันดำ พอใส่ถุงเท้าไปนานๆมันลำนานๆพอยกตีนขึ้นมาทีตีนดำเลยนะถุงเท้ามันดำไอ้นี่เขาล้อกันไม่ใช่ผมเราผมเล่นไม่เป็นหรอกลิเกนะครับขอประทานโทษด้วย อีกอันหนึ่งซึ่ง สังคมไทยที่หลอกตัวเองอยู่แถวภาคกลางนะครับ กระบี่กระบองเป็นของไทยแท้มาอีกแล้วไทยแท้ ใครดูละครเก่าๆละคร อิงประวัติศาสตร์ละครย้อนยุค มันจะต้องมีการฟันดาบ ทหารเอกจะต้องไปซ้อมฟันดาบเรียนกระบี่กระบองกับครูเช่นไอ้เสมาขุนศึกช่องสามนี้ต้องไปเรียนกระบี่กระบองตีเหล็กไปด้วยเรียนฟันดาบไปด้วยของไทยแท้ขอประทานโทษ มันก็มีครูสอนกระบี่กระบองเคยไปคุยกับผมแล้วก็บอกผมว่าพี่กระบี่กระบองนี่มันเป็นไทยแท้ใช่ไหมกูบอกกูก็ไม่รู้กูเกิดไม่ทัน มึงว่าเป็นยังไงมันเป็นไทยแท้กูบอกมึงไทยแท้ยังไงวะมันบอกเนี่ยโอ้โหท่าลำเนี่ยมันเป็นไทยแท้แท้เลย อ้าวแล้วเวลามึงเล่นกระบี่กระบองเขาว่ามึงต้องมีดนตรีด้วยไม่ใช่เหรอบอกใช่ครับพี่ แล้วมึงใช้เครื่องดนตรีอะไรบ้างอ่ะปี น่ะมันพูดชัดเจนปีอะไรวะปีชวาพี่อ้าวไอ้เหี้ยไหนบอกเป็นไทย อ้าวแล้วมึงต้องมีปีอย่างเดียวมีกลองไหมพี่กลองอะไรกลองมาลายูพี่อ้าวก็ไหนมึงบอกเป็นไทย ปีชวา กับกลองมาลายูสองใบปีชวาหนึ่งเรา ทั้งหมดเนี่ยมันคือศิละ เลียนแบบไป เอาแบบไปเอาต้นแบบไป จากศิลาของมาลายูแล้วไปปรับใช้เป็นกระบี่กระบองกระบี่กระบองเนี่ยมันไม่ได้ต่อสู้จริง มันคือเพลงไหว้ครู ต่อสู้จริงมึงตายก่อน มึงไม่มีชีวิตรอดหรอกถ้ามึงทำอย่างเนี้ยมันไม่มีทางมันเป็นเรื่องของพิธีกรรมไหว้ครูเขา แล้วก็เลียนแบบไอ้ศิลาของมุสลิมเขาไป แล้วไปเรียกสมัยว่าเป็นกระบี่กระบอก แต่ไอ้นี่ เวลาไปเถียงกับใครเขาระวังหน่อยระวังตัวหน่อยนะครับเพราะว่า เขาต้องโมโห เดี๋ยวมันจะเอากระบี่มาตีหัวเรา ผมไม่อยากยุ่งกับมันหรอกไอ้พวกนี้ แต่หลักฐานมันเห็นได้ชัดแค่นั้นเอง อาจจะมาตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นอิสลามมั้ง โน่นอ่ะ 2,500 ปี 3,000 ปี ตั้งแต่รุ่นอเล็กซานเดอร์ หรืออาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้ เพราะเราพบหลักฐานพวกลูกปัดก็ดีพวกเครื่องประดับ ที่เป็นวัฒนธรรมกลุ่มตะวันออกกลาง มีมากแถวเมืองชายทะเลเช่นที่กระบี่พังงา กระบี่เรียกขวนลูกปัดเต็มไปหมด พร้อมทั้งยังพบเหรียญในตระกูลกรีกโรมันเปอร์เซียซึ่งเป็นรายละเอียดผมอธิบายไม่ได้ มันมาตั้งแต่รุ่นโน้นคือการค้าทางทะเล ตั้งแต่ก่อนอเล็กซานเดอร์เนี่ยร่วมสมัยกับพระเจ้าอโศกทางฝ่ายพุทธ การที่อเล็กซานเดอร์ บุกเข้ามาทางอินเดียเหนือมาทางลุ่มแม่น้ำสินธุยึดเปอร์เซียก่อนแล้วเข้าลุ่มแม่น้ำสินธุทางอัฟกานิสถาน ประเด็นมันไม่ใช่เรื่อง ศาสนาอย่างเดียวมันเกี่ยวข้องกับเส้นทางการค้าโลก เส้นทางการค้าทางทะเล อโศกเองก็ต้องการเส้นทางการค้าทางทะเลที่จะไปหาจีน แต่มันต้องผ่าน Southeast Asia เพราะเรือมันยังแล่นทีเดียวรวดเดียวไม่ได้มันเป็นเรือเลียบชายฝั่งเลียบเลาะชายฝั่งแล้วขนสินค้าข้าม คาบสมุทรอะไรอยู่ คือจากฝั่งทางตะวันตกมาฝั่งตะวันออกทางทะเลอันดามันมาอ่าวไทยทางปัตตานีนี้ แต่ในประวัติศาสตร์ไทยมันไม่มีเรื่องการค้าโลกมันมีแต่เรื่อง พุทธศาสนา มันก็เลยมองไม่ออกประวัติศาสตร์ไทยแห่งชาติมันจึงไม่มีเรื่องราวแบบนี้แค่นั้นเอง หลักฐานที่พบที่เมืองอู่ทองสุพรรณบุรี มีครับ ลายเส้นเขียนบนแผ่นอิฐก็มีปูนปั้นที่เป็นรูปของมุสลิมทางอิหร่านอิรักตะวันออกกลางมีครบหมดทุกอย่างทั้งที่อู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีและทั้งที่นครปฐม มีครบหมด เพียงแต่ว่าประวัติศาสตร์ไทยไม่พูดถึงแค่นั้นเอง แล้วไอ้พวกที่เก็บรักษาหลักฐานพวกนี้อยู่เป็นพวกที่ไม่ แบ่งปันความรู้ให้กับสาธารณชนมันเลยเกิดปัญหาคิดว่ามุสลิมเพิ่งมาไม่จริงมาตั้งแต่ต้นพุทธกาลอาจจะมาก่อนพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำไป แต่อย่างน้อยที่สุด เมื่อตอนที่ พระพุทธศาสนามาถึง Southeast Asia มุสลิมมาแล้ว ตอนนั้นจะเป็นมุสลิมหรือยังแล้วแต่จะอธิบายกันเรื่องนี้ผมไม่ขอยุ่งเพราะว่าไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับแต่ว่าเกี่ยวพันกับอารยธรรมหรือวัฒนธรรมตะวันออกกลางมาแล้ว แล้วอยู่สั่งสมมาตลอด ไม่ได้ขาดหาย เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เมื่อเป็นมุสลิมแล้วตั้งแต่ก่อนมีกรุงศรีอยุธยาจึงมีอิทธิพลบทบาทอยู่ในราชสำนักกรุงศรีอยุธยาตลอด ทั้งบทบาทในแง่ของการค้าและบทบาทในแง่ของที่ปรึกษาพระเจ้าแผ่นดินเกี่ยวกับข้องกับกิจการค้าและกิจการงานทางด้านการเมือง ดนตรีในราชสำนักตอนนั้น ส่วนหนึ่ง เป็นเรื่องของดนตรีที่รับจากตะวันออกกลาง กองทัพเรือ เมื่อเป็นกรุงศรีอยุธยาเราพบหลักฐานว่ามีกองทัพเรือเขาเรียกอาสาจาม หมายความว่าจามได้มีบทบาททางการค้าทางทะเลจนกระทั่งพระเจ้าแผ่นดินไว้วางใจให้เป็นกองทัพเรือมีตำแหน่งอยู่ในกรมมนเทียนบานเป็นอิสลามมุสลิมเรียบร้อยแล้ว มีรายชื่อหมด ที่เราสืบทอดกันมาตอนหลังเรียกว่าตำแหน่งราชวังสันหรือราชบังสัน เพราะฉะนั้นมุสลิมที่อยู่ในอยุธยาสมัยอยุธยานะครับ มันประกอบด้วย3กลุ่ม คือกลุ่มมุสลิมที่เป็นพื้นเมืองมาลายูจามชวา แล้วก็มุสลิมที่มาจากอินโดอิหร่าน ตัวหลังก็มีมุสลิมรายย่อยๆอีกจำนวนหนึ่ง แหล่งใหญ่ของมุสลิมในอยุธยา อยู่ทางนอกเกาะเมืองด้านทิศใต้นั่นเป็นแหล่งใหญ่ปัจจุบันเรียกว่าคลองตะเคียน ที่คลองตะเคียนทั้งคลอง คลองนี้มันยาวเชื่อมระหว่างแม่น้ำทางฝั่งตะวันตกกับแม่น้ำทางฝั่งทิศใต้ ทั้งแถบของคลองตะเคียน มุสลิมหมด หลากหลายมาจากหลายที่หลายแห่ง มีมุสลิม patani ในสมัยอยุธยา เอกสารสมัยอยุธยาระบุว่าอยู่ตรงวัดลอดช่อง วัดลอดช่องคือวัดที่ทำขนมลอดช่องขาย แต่มุสลิม patani จะไปเกี่ยวข้องกับทำลอดช่องหรือเปล่าไม่ทราบ รู้แต่ว่าเขาระบุไว้ว่าทอผ้าไหมผ้าได้เป็นผ้าพื้น ผ้าม่วงเกลี้ยงดอกวางขายนี่เป็นเอกสารจากหอหลวง ผมไปที่ตะเกียที่ <coughs> คลองตะเคียน คือผมชอบแวะเข้าไปแถวๆนั้น ที่ตะเกีย ทุกวันนี้เขาก็ยังบอกว่าเขาเป็นมุสลิมจาก patani ก็ยังมีนะครับ นี่เป็นเรื่องปกติ ปัญหามันเกิดขึ้นว่า <coughs> ประวัติศาสตร์ของไทยไม่ค่อยพูดถึงเรื่องมุสลิมเท่านั้นเอง แต่ด้วยเหตุอะไรบ้างไม่ทราบ แต่โดยความเป็นจริงแล้วพื้นฐานของไม่ว่าจะเรียกชวามาลายูหรือไม่ว่าจะเรียกมุสลิมก่อนเป็นมุสลิมหรือหลังเป็นมุสลิม มันเป็นคนหมู่กลุ่มชนที่เป็นพื้นฐานรองรับอยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้ว ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่ก่อนมีกรุงศรีอยุธยา ผมจึงไม่เคยคิดว่า มาลายูเป็นกลุ่มอีกต่างหาก เปล่า เพราะผมเห็นบ้านเรือนในชาวสวนสมัยก่อนก่อนที่ผมจะเข้าไปอยู่เรียนกรุงเทพจริงๆเนี่ย เรือนแบบมาลายูนี่ผมเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดา